ใช่แล้วครับหนึ่งแต้ม เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอาหมดตายฮะเอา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 
โอ้ โห
มา
โอ้
เรียบร้อยครับ
ยอดเลยครับ
หวานเจี๊ยบ
หมาที่รอคอยมานานแสนนานนะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม อี พี นี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปล่าหนูนานะแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเฮ้ยหมวกกูแม่งอย่างเท่ว่ะเหมือนลุยวิกตองอ่ะ เป็นลายลายสวยนะลายสวยนะแบบแรกอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปด้วยเฟอร์รารี่แล้วครับนี่นี่ให้ดูกุญแจ อันนี้อันนี้คือกุญแจรถเรานะ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเริ่มเดินทางแล้วนะครับบรรยากาศของการล่าหนูนาก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับตอนนี้หมาเห่าทั้งหมู่บ้านเลย นี่ครับเรามีหมานักล่าอยู่ไอ้ดำนะ เดี๋ยวเราจะไปหา เซียนดำเนินนะครับอีกคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุด ที่เซียนเราอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารับหมาด้วย ตอนนี้เดี๋ยวเรามารับหมานักล่าเรานะครับ เอาแปงเดี๋ยวกินข้าวแล้วบ่นะ พร้อมแล้วบ่ นี่นะครับนักล่าของเรา อีกสามตัวนะครับ เจอแล้วเจอหนึ่งตัวแล้ว เดี๋ยวเราต้องเดินล้อมไปหน่อย มาโดดน้ำแล้วครับ หมาโดดน้ำนะครับมันไล่ลงน้ำนะครับท่านผู้ชม จากเด้อเบิ่งผมเบิ่งอ่ะบ่หันว่ะน่าอยู่ดอนท่านนะเขามามาบนอยู่ที่ฮะนะ ไปแล้วได้แล้วได้แล้ว เอ้ย เอ้ย มาลงไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เอ้ย ใช่แล้วครับหนึ่งแต้ม คุณนะโอ้ห้างเลยล่ะ
มีอยู่อ๋อให้ถ่าย
เออเอาผมหายกันได้
โอ้เปียก
ต้องฆ่ามันก่อนบ่
ขาดแล้ว
ตายแล้วมันบ่นะ
อืม
เดี๋ยว อุ๊ย โอ้ ตกใจหนูหนูดิ้น
ทำนี่นะ นี่นะ วันนี้
นี่เซียนต้านะครับปิดหน้าปิดตานะคนที่ไป หาปูกับผมนะคนนี้เอง แล้วก็นี่เซียนปลาไหลตอนนั้นครับ คลิปกำเนิดเซียนโปดนะครับคนนี้ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้หมามันล่ากันเอง นี่หมา หมาเริ่มไล่แล้วครับท่านผู้ชม นี่แสดงว่าหมาติดกลิ่นแล้วลงน้ำแล้ว เออเบิ่งเบิ่งฟังหุ่นหนำเด้เบิ่งฟังหุ่นหนำ ฟังฮีเด้ตีบ่ได้ดินะ มาแล้วครับไอ้ดำ ไอ้ดำลาดตระเวนแล้ว สะบัดลูก ร้อย
เรียบร้อย
เนี่ย
มา
โอ้โห
เรียบร้อยครับ
ยอดเลยครับโอ้โห
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบนะ
หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ
แดง
แหมขุนงามตัวไหนนะตัวนี้ไอ้แดงนะไอ้แดงนะไอ้แดงนะไอ้แดงไปหนึ่งแต้ม
แดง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 
อ่าเดี๋ยวมาดินะ โอ้มันโคตรกินอยู่
สุดยอดเหมือนกันครับ
มาครับ
มากัด
อย่าให้ตาอย่า
โอ้กำลังอีฟาน
โอ้โหตายไปเลยแบงค์เอาดีๆ
เออ
หวานเจี๊ยบครับ
เชียงกูปะเนี่ย
เอาไปสองแต้ม ยูฮู
ไปสะท้อน
ที่บ้านเรามีล่วงตาทรายมาไปเลย
อยากเจอเส้นหลังอ่ะเจอบิวบองอ่ะนี่ดูดูดูไซส์ด้วย อย่าคิดจะวัดอย่าคิดจะวัด เราเราเจองูครับงูสิงทองนะ อยู่ฝั่งนู้น
นะ
ไปไปไปเอาโซ่ให้เด้อไป
นอนอยู่นี่
ไอ้ตาเฮ้ย
นะนะ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นเอาเอาให้มันหยุดอันนี้ได้บ่
โอ้มันตายเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชม อันนี้งูยังนะ
สิง
สิงอะไรครับ
สิงทองน้อย
อ๋อนึกว่าสิงตานะครับ
แบ่งเหรอแบ่ง
เอาใส่แม่
ปากกาของแบ่งนะ
อ๋อแบงค์ถือถุงไว้
ปากกา
อ๋อ เล่นถือถุง
ไงมันยันอะไรเงี้ย
มันยานจัง ยานมันหมูไต่ขึ้นคอวะฮัน
เอ้ยเดี๋ยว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  โอ้เฮีย โอเคแล้ว เฮียเฮียเฮีย เมียน จอดรถจอดเฮ้ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ดอดนะ
ตอนนั้น
<laughs> เฮ้ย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  เสียงเงียบไปแล้วครับท่านผู้ชม เออ โหพลาดเลยครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ เสียดาย ไม่มีไม้ตีไง ถือกล้องเลยไม่ได้ถือไม้ แต่มันดันวิ่งมาทางผมบ่อยไง สุดท้ายเข้าป่ารก
ต้องคุณให้กูได้ไหม
เพิ่งจะตีหนูพลาดนะมันยังมาเอามะพร้าวอยู่นะ
ต้องคุณได้ไหม เอ้ย ไม่ไปเอา คุณได้หือปะเนี่ย
อะไรอะไรครับมันไม่ขึ้นนะผมไม่ช่วยไม่ช่วยคุณ ไม่ช่วยขึ้นเองเลยครับขึ้นเองเลย อ๋อ เราไม่ได้เอาน้ำมานะครับ น้ำมะพร้าวไปก่อน
โอ้ไปถ่ายไว้เป็นหลักฐานเลยนะขโมยอ่ะ
อันนี้สวนสวนอาผมเองนะครับ อาศัยเขากิน
เอา
หลักฐานชัดเจนนะเนี่ย อยู่ในคอนี่ตี บัวบัวอันเป็นเป็นรัดอยู่นะตีครอบนะตี
เออครบตั้ง
นี่บ่
ว่ามันนัดตัวในกลางหอเลย
ดังปึ๊ดเลยนะครับเดอะเซนต้า ไล่เนี่ย แดงมันเป็นนักล่า
เบิ้ง อีกก่อนเบิ้งเบิ้งเบิ้งหูก่อนเบิ้ง เบิ้ง
เต็มกล้องกูหมดแล้ว
เบิ้ง ไล่บ่
รูมันลึกนะครับ เราจะใช้วิธีกรอกน้ำนะ
มีน้ำบ่ลุมมานะ
พลาดเลยครับจุดนี้เข้ารู รูลึกเกินไป
ท้องแร่ท้องลาย
เบิ่งขึ้นนำก่อไฟแบบนี้ มีบ่ เอาแล้ว
เนี่ยต่ำๆเด้อเอาเดี๋ยวพอเดี๋ยวลูกกระสุนก่อน
เบิ่งไว้เบิ่งไว้ เอามามันคือปีนสูงแล้วนะ เอ้ยเรียบร้อย อืม ฮิฮิ
เอาบทตายฮะเอาเอาเอาวาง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 ปวดมันเด้อวาง
ก็ เฮ้ย มามา มา
วาง พอแล้ว
แบง
เอาเบิ่งดีไปจับฮัดตายแล้วละเอา
ตายแล้วบนนี้นะ เพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับ
เอาไม่ไปได้ล่ะ ลุดไปได้ซับ
เดี๋ยวเอาอยู่เดี๋ยวปะ
เฮ้ยกันลงกันลง
โอ้
เอาเอา
แดงโอ้ไปไป
วางวางวาง
แหม มัดให้เลย
โอ้โห
เรียบร้อยนะครับหน้าสิวได้ไปนะ
ก่อนกลับ
กึ่งเบาบ่อยนะครับ บ้าเลยบักสุกแตกเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอชิป
เออเลยบักมากันไม่รอดนอนเลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ดี ตุ๊กกิ๊กตุ๊กกิ๊ก
อ่ะอ่ะเรามานับดู เหยื่อของเราว่าได้
เหยื่อบ้าน หนูตลาดกระดาษ
อุ้ยฮาวา
อย่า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 
โอ้ ตัวนี้อย่างใหญ่เนี่ย แม่งเลยอย่าดิ้นนะเบีย เอา มามึงเอ้ยเนาะโอ้ย
โซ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 เรื่องนี้
น้ำใครเอาน้ำตาลสดมาไว้ก็ไม่รู้นะ
โอ้โห มันเจี๊ยบ
หวันเจี๊ยบ วาย
โอ้โห
ตื้อดึง หนึ่ง วาย ตื้อดึง วาย ตื้อดึง ตัวเล็กมินิมินิโอ้โหตัวนี้
อุ้ย
หนักตึกเลยนี่ตื้อดึง ตื้อดึง
ทีนี้ก็ใหญ่อย่างไซส์เดียวกันตัวนั้นใหญ่กว่า
นี่ นี่เป็นไง ว้าย นี่คืออาหารอันโอชะนะครับ หนูนานี่เนื้อมันจะต่างกับหนูฟาร์มนะครับเพราะว่าหนูนาเนี่ยมัน ต้องเอาชีวิตรอดอยู่ตลอดนะครับมันวิ่งมันอะไรอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อมันเลย สร้างใช่ครับมันแลน <laughs> มันแลนดูครับมันก็เลยทำให้เนื้อมันแน่นนะครับต่างจาก หนูฟาร์มนะครับที่กินแล้วก็นอนอย่างเงี้ยอันนี้คือจะอร่อยกว่ารับรอง สดเข้าไปครับสิวเต็มหน้าเลยครับจังหวะนี้
เขาเย็นเขาอุ่นนะ
เขาเย็น
จ๊กจ๊กดังอ่ะ
ขังคือ
ไปก็ขายอยู่
นั่งดีๆดิเตียงหักแล้วมึงได้เห็ดไส้เด้อบอกกู
วันนี้วันนี้นะไปหากิน น้ำยิ้มเนี่ยคาด คาดน้ำเนี่ยไงนะ
เออนั่นมีช่องสาว
สำหรับ อี พี นี้ก็อาหารอันโอชาครับท่านผู้ชม ผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผม ขอจัดเน้นๆก่อนละกันอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Kaeokla Travel ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะพาไปล่าหนูอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบาย